สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนของน้องเอทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอครับผม น้องเอมาแล้ว <laughs> ขออนุญาตนั่งดีๆก่อนนะครับผม น้องเอมาแล้วครับผม มามือนี่มากินตำแตงกุ้งสองใจครับ มีกุ้งสดแล้วก็กุ้งลวกนะครับผมแล้วก็ลวกหัวกุ้งมาแล้วผักอ่อนๆกับหนังปลาผุนมักลิ้นไหมพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้า มามามาครับ พี่สาวของน้องเอทุกคนครับ มามามาเด้อ มาทานกับน้องเอครับแซ่บๆครับ ผมมื้อนี้มากินตำกุ้งพี่น้อง ซิมตำกุ้งตำแตงก่อน อืมข้าวสวยร้อนๆจัง อืมลิ้นปลาสดเขาเออไม่ยังพี่น้องลิ้นไหมเปล่ากุ้งตัวโตครับ มาเด้อมาเด้ออืมลิ้นฟ้าอ่อนอืมถ้ากินเผ็ดมาเลยอืมกินแก้วงาม มาครับพี่น้องทุกคนแซ่บๆกับน้องเอครับ ไข่ต้ม กับน้ำปลาร้าอืมแล้วหัวกุ้งแซ่บน้องเอลตัดหัวกุ้งนะครับแล้วก็มาลวก เอาไปต้มแซ่บๆผักหลายๆคือเก่าตามสไตล์น้องเอครับ <laughs> อืมไปยังก็ต้องกินจังสี่ที่น้องเอมากกินแบบ ผักจังสี่นะครับ มาเด้อมาเด้อ คำใหญ่ๆ อืม มึงบอกคุณเลยพักกิน พี่สาว กุ้งครับ อืม สุดโคตร ไข่พี่น้อง แสบมาเด้อครับ ได้ยังกินน้อทั้งเมืองนอกเมืองหน้า น้องปลากรอบ นี่กลิ่นดัง อันผงเขาผสมผง อืม ขออนุญาตดูดนิ้ว เริ่มออกฮอนปากแล้ว กินมักลิ้นไหมครับ ลิ้นฟ้า มาเลยพี่ๆทุกคนครับ อืม กินหอมแก้หวัด อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง ยังบ่ได้พี่น้องกุ้ง แซ่บ มันมากินน้องเอครับ บ่ได้ไปใส่ครับช่วงนี้ เราจวดงานเดือนหน้า ช่วงนี้ว่างครับ อืม บะหมี่มือก็พี่น้อง อืม แซ่บ ตำแตง มันขอไข่ต้มอีหลี ซ่อนใหม่ <laughs> แซ่บพี่น้อง กุ้งลวก เด้งเด้ง เนื้อกุ้งสดๆเลยพี่น้อง มา อืม เด้งแห้ง แซ่บ อืม น้องเอบ่ได้ตำหลายนะครับตำพอกิน ถ้ากินว่าเบิดแล้วมันเสียดายไหมครับ แซ่บพี่น้อง ใส่มือให้เกา สุดท้าย ให้หมด อืม แซ่บครับ อืม <laughs> อิ่มแล้ว ไปแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็ฮักแพงนะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับ น้องเอพาแซบนะครับผม เดี๋ยวพามาจัดมาจวดอย่างติดตามเมนูต่อไปนะครับผมเจอกันใหม่นะครับกับน้องเอพาแซบครับขอบคุณนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายอย่าลืมไปหากินเด้อแซ่บแห้งปิดก่อนบ๊ายบายครับ